นักร้องสาวอารมณ์ดีเปิดใจเคลียร์ครั้งแรก มีลูกกับฟิล์ม รัฐภูมิจริงไหม อยู่ดีๆก็งานเข้ามีประเด็นข่าวไม่เคยซ้ำสำหรับนักร้องนักแสดงสาวอารมณ์ดีลาล่าอาร์สยาม เมื่อล่าสุดเจอเพจเขียนข่าวพาดหัวพระเอกฟิล์ม รัฐภูมิให้ของขวัญราคา 6 หลัก ยอมรับว่าอยู่ด้วยกันมานาน 20 ปี งานนี้ลาล่าจึงอยากจะขอเคลียร์ชัดๆในรายการคุยแซบโชว์ว่าที่อยู่ในด้วยกัน 20 ปี คือการอยู่ในบ้าน RS และภาพนี้คือภาพเก่าช่วงที่โควิด-19 ระบาดหนัก ช่วงหนักเธอยอมรับว่าช็อตจริง แล้วฟิล์มก็ยื่นมือเข้ามา support ช่วยเหลือด้านการเงิน และด้วยความที่สนิทกัน เราจึงชอบเล่นแบบการกอด การหอมกัน คนเลยอาจจะเข้าใจผิดในส่วนนี้ได้ ยืนยันว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องกัน สนิทกันรู้จักกันมานาน ส่วนประเด็นข่าวที่ว่าซุกลูกกับฟิล์มนั้น ลาล่าเผยความจริงว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกชายของน้องสาวคนเล็ก ซึ่งเราก็ขอคุณพ่อคุณแม่ของเด็กแล้วเรียบร้อย ที่จะขอให้เขาใช้นามสกุลเรา เพราะบ้านเรามีแต่ผู้หญิงหมด จึงอยากมีลูกชายไว้สืบทอดนามสกุล